โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ประวัติความเป็นมา เกษตรกรกลุ่มปลูกข้าวตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เกิดจากการรวมตัวกันของเกษตรกรที่มีอาชีพทำนา หมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหลุมข้าว จัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ โดยมีที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่ หมู่ที่ สี่ บ้านท่ากระสัง โดยมีนางอรุณ อ้วนสันเทีย เป็นประธานกลุ่ม และสมาชิก หนึ่งร้อย ราย พื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ โดยผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพดีได้มากกว่าปีละ ห้าร้อย ตัน ซึ่งสร้างรายได้มากกว่า ห้า ล้านบาทต่อปี ในการดำเนินกิจกรรมตามระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ทางด้านความรู้และงบประมาณ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลหลุมข้าว และจดทะเบียนนิติบุคคล ในนาม บริษัทแปลงใหญ่หลุมข้าว จำกัด และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบริหารจัดการกลุ่ม สมาชิกมีการวางเป้าหมายการพัฒนาตนเองและกลุ่มร่วมกัน มีการกำหนดกฎ ระเบียบ และการประชุมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของสมาชิก และการเชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และแปลงใหญ่ มีการประชุมวางแผนหารือร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการในระดับอำเภอ และเครือข่ายระดับตำบล ซึ่งเป็นเครือข่ายด้านข้าว โดยศูนย์ข้าวชุมชน มีการถ่ายทอดความรู้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นเตรียมการเพาะปลูก จนถึงการแปรรูปผลผลิตให้กับเกษตรกรทั้งในกลุ่ม ชุมชน และผู้ที่สนใจทั่วไป ให้นำมาปฏิบัติในพื้นที่การเกษตรของตนเองได้ เช่น การไถกลบฟางข้าว การปลูกพืชปุ๋ยสด การใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ การทำปุ๋ยหมัก การใช้โดรนเพื่อการเกษตร และการแปรรูปผลผลิต เป้าหมาย และแผนปฏิบัติงานของกลุ่ม มีการจัดทำแผนการผลิตของบุคคล และแผนธุรกิจ เพื่อกำหนดกลยุทธ์ในการบริหารจัดการในอนาคต ป้องกันความเสี่ยง และสามารถนำข้อมูลที่ได้ มาพัฒนาปรับปรุงตนเอง ให้สามารถดำเนินการในสถานการณ์ที่ผู้บริโภค และการตลาดเปลี่ยนแปลงไป การประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่ม ในด้านวัสดุอุปกรณ์ การอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยี ความรู้ การศึกษาดูงาน และเป็นที่ปรึกษาในการออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้า และอื่น ๆ มีดังนี้ กรมส่งเสริมการเกษตร ดำเนินการโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสูง ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครราชสีมา พัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สาม จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี องค์การบริหารส่วนตำบลหลุมข้าว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโนนสูง กศน.อำเภอโนนสูง บริษัทคูโบต้าจำกัด กลุ่มมีการดำเนินงานตามเป้าหมาย ห้า ด้าน ดังนี้ การลดต้นทุนการผลิต ร้อยละสิบ สามารถลดต้นทุนได้จากการเตรียมดิน จากการไถกลบตอซัง การปลูกพืชปุ๋ยสด และใส่ปุ๋ยหมัก ใช้เครื่องหยอดเมล็ดข้าวพันธุ์ดี เพื่อลดปัญหาด้านโรคและแมลง และการร่วมกันซื้อปัจจัยการผลิตเพื่อบริการสมาชิก การเพิ่มผลผลิต ร้อยละสิบ สมาชิกเรียนรู้และใช้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ในการหมั่นสำรวจ และมีการป้องกันกำจัดศัตรูพืช แบบผสมผสาน โดยลดการใช้สารเคมี และหันมาใช้สารชีวพันธุ์ เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืช การพัฒนาคุณภาพผลผลิต สมาชิกได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน ห้าสิบห้า ราย และได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ขั้นพื้นฐาน จังหวัดนครราชสีมา โคราช Organic Standard เค โอ เอส จำนวน หนึ่ง ราย การตลาด กลุ่มมีการผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายออกมาจำหน่าย เช่น เมล็ดพันธุ์ข้าว ปุ๋ยหมัก การแปรรูปข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ นอกจากนี้ยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย เช่น จำหน่ายหน้าที่ทำการกลุ่ม ตลาดท้องถิ่นในชุมชน จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ และการออกบูธจำหน่ายในงานแสดงสินค้า ที่จัดโดยหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน การบริหารจัดการ กลุ่มมีการจัดหาปัจจัยการผลิตให้กับสมาชิก และมีการวางแผนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้า การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ กลุ่มได้มีการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางการเกษตรที่ภาครัฐและเอกชน สนับสนุนมาใช้ในการเตรียมดิน เพาะปลูกจนถึงการแปรรูป ช่วยลดค่าใช้จ่าย ด้านการจ้างแรงงาน ลดระยะเวลา และต้นทุนด้านการผลิตได้ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ และเชื่อมโยงตลาดกลุ่มขอรับสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เช่น โดรนเพื่อการเกษตร โดยนำมาบริการสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่นำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัยต่อเกษตรกร ผู้บริโภค และสภาพแวดล้อม ด้านความยั่งยืน สมาชิกมีการศึกษาเรียนรู้ มีการวางแผนบริหารจัดการ และแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการลดต้นทุน จากการรวมกันซื้อปัจจัยการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีการปรับปรุงบำรุงดิน มีการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่า ทำปุ๋ยหมัก นำกลับมาใช้ใหม่ และจัดจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ เพิ่มมูลค่าของสินค้า ด้วยการพัฒนาผลผลิต พร้อมแปรรูปให้หลากหลาย ตรงความต้องการของลูกค้า เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เพื่อให้สามารถเข้าถึงได้ทั้งกลุ่มลูกค้าประจำ และลูกค้าทั่วไป นอกจากนี้ สมาชิกกลุ่มยังสามารถพัฒนาตนเอง และปรับเปลี่ยนเพื่อลดความเสี่ยง ด้วยการทำอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ จากการทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ ปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การทำประมง และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อให้เกิดความมั่นคง และยั่งยืนต่อไป